วันนี้จะมาบอกตำแหน่งวาร์ปของเกาะทานชิงนะครับ วาร์ปที่มันเป็นม้วนกระดาษแบบเนี้ย คัมภีร์แดนน้ำหมึก มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดมันจะเป็นม้วนคัมภีร์ที่ยังไม่คลี่ออก มันจะหุบขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวลองวิ่งออกมา นี่ถ้าเรายังไม่เคยเปิดมันจะเป็นแบบนี้ เราต้องวิ่งไปใกล้ๆมันถึงจะคลี่ออกมา พอคลี่ออกมาแล้ว ให้ใช้พู่กัน ยิงสีใส่หนึ่งรอบ แล้วก็ ตำแหน่งวาร์ปมันก็จะปรากฏขึ้นในแผนที่ เราสามารถวาร์ปไปยังตำแหน่งเหล่านี้ได้เลย กดตรงนี้แล้วก็กด teleport วาร์ปไปได้เลย ซึ่งไอ้ประตูเนี่ย ประตูคัมภีร์แดนน้ำหมึกเนี่ย มันจะพาเราไปโผล่ อีก map หนึ่ง อันนี้เป็น map ที่เป็น map ภาพวาด ไม่ใช่สิ อันนี้เป็น map ที่เป็นเกาะ ตอนนี้ผมอยู่ใน map ภาพวาด เขาเรียก map อะไรนะ แดนน้ำหมึก ก็คลิปนี้จะมาบอกว่าไอ้ เขาเรียกอะไรม้วนกระดาษวาร์ปเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเอาเกาะทานชิงก่อน ถ้าเราซูมแผนที่ออกมันจะมองไม่เห็น ต้องซูมเข้าไป ระดับ2มันถึงจะมองเห็น มันจะมีตรงนี้ กับตรงนี้ที่ quest ถ้าเราทำ quest อ่ะมันจะพาเราไปเปิดให้ ส่วนจุดอื่นน่ะ ก็คือจุดนี้ เนี่ยจุดพวกนี้เราต้องวิ่งไปเปิดเอง มันไม่มีบอกในแผนที่ เพื่อนๆต้องวิ่งไปตามจุดเนี้ย จุดพวกนี้เพื่อไปเปิด พอไปเปิดเสร็จใช่ไหม แล้วก็กดเข้าวาร์ปไปด้วย พอกดเข้าวาร์ปไปปุ๊บ ตรงวาร์ปในแดนน้ำหมึกมันก็จะเปิดให้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่กดเข้าวาร์ปเพื่อนๆต้องไปวิ่งเปิดเองในแดนน้ำหมึกอีกรอบ ก็จุดมีตามนี้ กับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้ quest มันเปิดให้เราอยู่แล้ว มันไม่ต้องไปเปิด ถ้าเราทำ quest มันจะเปิดให้ มันจะพาเราไปเปิดให้ โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้แหละ อ๋อ มันสามารถเดิน อันนี้น่าจะรู้กันแล้วว่าเดินเข้า มันจะสลับไประหว่าง map ธรรมดากับ map แดนน้ำหมึก